สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูส้มจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักคำนามหรือว่า noun ในภาษาอังกฤษกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง คำนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น สอง ชนิด ประเภทแรกก็คือ common nouns ก็คือคำนามทั่วไปนะคะคำนามที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆทั่วไป เช่น a teacher, an elephant, a school bag, a school แบบที่สองค่ะ proper nouns ก็คือคำนามเฉพาะนะคะ ได้แก่คำนามที่เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของนะคะ เช่น วิชาภาษาอังกฤษนะคะ English ก็คือชื่อภาษา ชื่อคนค่ะ เช่น Tom, Jane, Emma อันนี้เป็นชื่อคนถือว่าเป็นคำนามเฉพาะนะคะ Thailand ชื่อประเทศไทยค่ะ ประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำนามเฉพาะเหมือนกันนะคะ พจน์ของคำนามค่ะ คำนามมีสองรูปก็คือรูปเอกพจน์ singular ก็คือมีเพียงหนึ่งอย่าง รูปพหูพจน์ plural ก็คือมีหลายอย่างนะคะ มีตั้งแต่สองอย่างขึ้นไปค่ะ เช่นนะคะคำนามเอกพจน์ เราต้องการบอกว่ามีแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะพูดคำว่า an apple an apple คือแอปเปิลหนึ่งลูก แต่ถ้าเกิดว่ามีแอปเปิลหลายลูกเมื่อไหร่ดังในภาพนะคะจะเห็นว่ามีแอปเปิลอยู่สี่ลูกนะคะ เราก็จะเติม s เข้าไปหลังคำนามนั้นค่ะ ก็จะออกเสียงเป็น apples ออกเสียงเติม s นะคะ สุนัขจิ้งจอกค่ะ มีตัวเดียวคือ a fox สุนัขจิ้งจอกมีสองตัว foxes ดังนั้นนะคะ เอกคือหนึ่งหูคือหูคือสองค่ะจำไว้แบบนี้นะคะ บางครั้ง เอ๊ะ คุณครูทำไมจะต้องมาสอนเรื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเรียนเรียนไปคุณครูอาจจะบอกเราอาจจะไปเจอคำนาม คุณครูบอกว่าถ้ามันมีคำนามมีหลายสิ่งขึ้นไป ให้เติม s นะคะอะทีนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเติม s กับ es หลังคำนั้นนะคะ หลักการเติม s หรือ es หลังคำนามนะคะ คำนามทั่วไปเราสามารถเติม s ต่อท้ายได้เลยค่ะ เช่น an ant มดหนึ่งตัว มีมดหลายตัวทำยังไงคะ ants ใส่ s เข้าไปด้านหลังนะคะ A book หนังสือค่ะ มีหนังสือเล่มเดียว หนังสือหลายเล่ม books เติม s ลงไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ หลักการเติมคำนามที่ลงท้ายด้วยตัวอะไรบ้าง S S S H H C H X แล้วก็ Z ค่ะ ให้เติม E S ต่อท้ายได้เลยนะคะ เช่นคำว่า a bus รถประจำทางนะคะ หรือว่ารถเมล์ที่เราเรียกกัน มีรถบัสหนึ่งคัน เราเรียกว่า a bus ถ้ามีรถบัสหลายคันก็คือ buses แล้ว bus คำลงท้ายด้วยตัว s นะคะ ดังนั้นให้เติม es ลงไปนะคะ เวลาออกเสียงก็ออกเสียง buses แบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ a dress a dress dress หมายถึงชุดกระโปรงยาวติดกันของที่ผู้หญิงเขาใส่แบบนี้นะคะ มีชุดชุดเดียว เราเรียกว่า a dress มีชุดหลายชุดค่ะ เติมคำว่า dress ลงท้ายด้วย s S S นะคะ ดังนั้นให้เติม E S ลงไปเลยนะคะ เวลาออกเสียงก็ออกเสียงว่า dresses มีชุดหลายชุดค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ มีหนังสือวางอยู่บนโต๊ะหลายเล่มเลยเห็นไหมคะ These books are on the table. หนังสือเหล่านี้วางอยู่บนโต๊ะค่ะ These books are on the table. ตัวอย่างต่อมาค่ะ This is a fox. This is a fox. นี่คือสุนัขจิ้งจอกค่ะ มีตัวเดียวใช้ a นำหน้านะคะ
Maple Leaf Learning. Talking flashcards. Singular and plural. Here we go. It is a book. They are books. It is a ruler. They are rulers. It is a pencil. They are pencils. It is a lemon. They are lemons. It is a banana. They are bananas. It is a pineapple. They are pineapples. It is a rocket. They are rockets. It is a jet. They are jets. It is a car. They are cars. Look out!
สำหรับแบบฝึกหัดทบทวนของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมไปหยิบสมุดภาษาอังกฤษนะคะ มาลอกโจทย์ วาดภาพลงไปแล้วก็เขียนคำศัพท์ตามตัวอย่างคุณครูนะคะ คุณครูบอกว่าให้วงกลมคำนามและระบายสีด้วยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มีภาพแมว หนึ่ง ตัวนะคะ คุณครูบอกแล้ว ถ้าคำนามคำไหนที่มีสิ่งเดียว เราจะใช้ a หรือว่า a นำหน้านั่นเอง ส่วนคำนามไหนที่มีหลายสิ่ง เราจะต้องเติม s ข้างหลังคำนามนั้นนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนดูภาพแล้วเลือกวงกลมให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งมีแมวหนึ่งตัว คุณครูวงกลมมาให้แล้วก็คือคำว่า a cat นะคะ แมวหนึ่งตัว ข้อที่สองเป็นรูปหนอนค่ะ หนอนหนึ่งตัว ให้วงกลมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ระหว่าง a worm กับ worms ข้อที่สามค่ะ ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้า มีสองข้างนะคะ วงคำไหนคะ ระหว่าง a sock กับ socks นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หนังสือสองเล่มค่ะ ให้วงกลมคำไหนคะ ระหว่าง a book กับ books ค่ะ ข้อที่ห้า มีดอกไม้อยู่สองดอกนะคะ ระหว่างคำว่า a flower กับ flowers ค่ะ วงกลมให้ถูกต้องนะคะ และอย่าลืมระบายสีนะคะ แล้วก็ส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่า มาถึงบทเรียนนี้เราก็เรียนรู้กันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังนะคะ และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.